บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม ราศีพฤษภเรื่องการเรียนในเดือนนี้เห็นได้ชัดเจนนะการเรียนการศึกษาหาความรู้ต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในการอ่านเขียนเรียนสอบให้มีความตั้งใจ
อืม
เรื่องของการงานมุมของดาวกัมมะกัมมะคือดาวราหูรากัมมะวินาศมันต้องดูสองชั้นกัมมะคือราหูคือเลขแปด
อือฮึ ครับ
ไปเป็นวินาศจรตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่จะสิ้นสุดวันที่สิบเจ็ดตุลา
สิบเจ็ดตุลา
ปีหกหกเนี้ย กัมมะวินาศวินาศาชะ
ได้ตำแหน่งเป็นมิตร
กัมมะวินาศแปลว่าเลิกยุบเดิมของเดิมเริ่มต้นของใหม่สัจชะแปลว่าบุกเบิกเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงพบปะเจรจาคิดใหม่ทำใหม่
อืม
นะสหัชชะแปลว่าเพื่อนแปลว่าสิ่งใหม่การเรียนรู้การสร้างความสัมพันธ์ทัศนสัมพันธ์ในมุมใหม่ๆ ราศีพฤษภดาวการเงินในเดือนมิถุนายนโคจรเสริฐเดินหน้าตั้งแต่สิบแปดมิถุนายนแปลว่ามีโอกาสได้เงินปลายเดือนมิถุนายนก็ได้เงิน
อืม
เพราะดาวการเงินเสริฐโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วและที่สำคัญเข้าเดือนกรกฎาคมดาวการเงินจะโคจรพุ่งจากราศีกรกฎในเรือนคู่มิตรพบสหัชชะแปลว่าพบปะทำงานติดต่อสื่อสารเจรจานำเสนอ presentation กิจกรรมงานที่เกี่ยวข้องการซื้อขายเซลล์การติดต่อมีโอกาสได้เงินและประกอบกับหลังวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมดาวพุธโคจรเสริฐเดินหน้ามีตำแหน่งทั้งเป็นราชาโชคเป็นทั้งมหาจักร
อืม ครับ
มีทั้งได้ง่ายและได้ยากได้ง่ายๆได้บนการแข่งขันบนการแย่งชิงบนการนำเสนอบนการ
อา ครับ อืม ครับ
ที่จะต้องทำอะไรมากๆนี่คือความหมายอย่างนี้
อือฮึ
โดดเด่นและยิ่งใครอยู่ราศีพฤษภนะใช้สุดยอดสีผึ้งฟันธง
โอ้โฮ อันนี้ติดปีกเลย
สุดยอดสีผึ้งฟันธงนะคือคุณใช้ได้ทุกสีเลยในสี่ตลับเนี่ยเพราะเป็นการหุงกวนและเสกหกภาคสิบเก้าวาระพิธี
ครับ
จะไม่มีใครผู้ใดในแผ่นดินทำได้แบบนี้อีก อันนี้ใช้ให้เป็นมหามงคล
สุด ๆ ครับ
สีปากอธิษฐานตอนนี้มีการ์ดมีบัตรคาถาและคำอธิษฐานให้ด้วยเอาไปใช้ติดต่อที่ไลน์ดีแอดวิรุปักนะบนข้างล่างแถบล่างหรือติดต่อไปบูชาได้ที่ศูนย์วัตถุมงคลวัดเจ้าอามลานเทพใช้เสริมหนุนกระแทกกระทันเพื่อเป็นพลังมนตราในศรัทธา
อืม ขึ้นอยู่หน้าจอ ครับ อืม ครับ
ของผู้สร้างอย่างตั้งใจบ้าดีเดือดเพื่อให้เกิดสำฤทธิผลโดดเด่นชัดเจน
อือฮึ
สำหรับชาวราศีพฤษภเพราะดาวการเงินเด่นมากตั้งแต่มิถุนาคุณที่ตรงดวงและดวงดีในพื้นดวงจริงคุณจะต้องมีโอกาสดีแล้วตอนนี้พฤษภจะต้องได้เงินและปลายเดือนนี้ก็ต้องได้เงินก้อน
อือฮึ
นะต้นเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกลางเดือนยิ่งดีปลายเดือนกรกฎาคมยิ่งดีแล้วจากนี้ชาวราศีพฤษภด้านการเงินโดดเด่นเป็นสง่าเงินทองไหลมาเทมาฟันธง เรื่องความรักดาวความรักคือดาวอังคารเห็นได้ชัดเจนว่าดาวเจ้าเรือนความรักโคจรเป็นนิจนะแปลว่าเสื่อมหมดแรงอ่อนกำลังตั้งแต่สิบพฤษภาคมจนถึงสามสิบมิถุนายนมันแปลว่าคนรักจะมีสภาพเป็นยังไงในลักษณะของความกระเฮี้ยนกระหือรือ
เดี๋ยวก็ผ่านแล้วครับ มิถุนา อ๋อ ก็ ก็เสื่อมฮะเขาก็จะเป็นจุก
เออ เออสภาพมันหมดหมดสมรรถหมดสมรรถนะนะกำลังหมดนะแต่พอหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเข้ากรกฎาคมดาวคนรักดาวความรักโคจรในเรือนร้อนแรง
มันจะหมดแรง ครับ อืม ไปละหนึ่งกรกฎาคม ครับ อืม
ลักษณะของมันจะร้อนเผากระเหี้ยนกระหือรือเหมือนโกรธกันมา
ครับ โอ้โห
แล้วที่สำคัญคือในเดือนกรกฎาคมนี้อาจารย์จะจัดพิธีใหญ่
ครับ
พิธีทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง ครั้งที่สิบสามปีที่สิบสามต่อเนื่องกันมานะบางปีก็เว้น
อืม
แต่ก็ทำต่อเนื่องอย่างใหญ่ๆเห็นได้ชัดตั้งแต่วัดไผ่เงินโชตนารามอาจารย์เป็นเจ้าภาพใหญ่นะเพราะนั้นเนี่ยจะจัดใหญ่ในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมก็เริ่มรับเจ้าภาพและผู้ร่วมบุญ
ครับ อืม ครับ
นะร่วมพิธีเพราะวันดังกล่าวคือยี่สิบเก้า สามสิบกรกฎาคมเนี่ยคนคงจะไปหลั่งไหลไปที่วัดเจ้าอามเพราะใครเคยทำแท้ง
อืม
ให้เงินเพื่อนไปทำแท้งเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งทางตรงทางอ้อมหรืออยากจะทำบุญให้มีบุญค้ำจุนว่าเราไม่เดียวดาย
ครับ อืม
นะเราไปช่วยเขาอุทิศบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกแท้งเนี่ยนะแต่ไอ้ประเด็นสำคัญที่คุณมาไม่ได้
ครับ อืม
คุณอยู่ต่างประเทศคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณไม่พร้อมคุณจะจะจะให้ทำให้คุณจะมีขั้นตอนให้กรอกชื่อคำขอขมานกรรมคุณจะทำยังไงนี่ติดต่อนี่
อ๋อครับ อือฮึ ครับ
Line ไอ ดี แอท วิรูปักนะนี่ผมนะ
นี่แหละฮะ แอดฟันธงฮะ
แอทฟันธง ดอท คอม แอทฟันธงดอท
ครับ
คอม นะ F U N T O N G แล้วก็ .com ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างล่างสุดเห็นไหมนะ
ครับ อืม
คุณแคปเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณที่เคยทำบาปทำกรรมอะไรไว้นะมันแก้กรรมไม่ได้หรอกแต่มันได้ทำบุญขอขมาอโหสิทำบุญให้เขาเสียมันจะได้ไม่เสร็จเป็นเศษวิบากกรรมไปหลายชาติหลายภพ
อืม อืม ผู้ชายทำได้ไหมฮะ
ทำได้ดีนะ
ครับ
ต่อมาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพชาวราศีพฤษภถ้าดูแล้ว มันเป็นอย่างนี้ครับ คนเกิดราศีพฤษภถ้าเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้แต่เดิมทำไมเดือนมิถุนากรกฎามันจึงป่วยหนักมันจึงป่วยแบบด้วยโรคช่องท้องลำไส้ภูมิแพ้มันจึงเป็นหนักเพราะอะไรคุณท็อปรู้ไหมฤดูฝน
อืม ครับ
เมื่อเป็นฤดูฝน ไอ้คนที่เป็นภูมิแพ้มันจะออกอาการฟึดฟึดไอ้ใจไม่ออกอึดอัดนะกินอะไรเป็นพิษนะนะเนี่ย
แล้วดู อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนนะ
เห็นไหมไอ้เรื่องนี้ไม่มีในตำรามาดูหรอกแต่มันเป็นข้อสังเกตของความเป็นคนเก่าในวิชาชีพมายาวนาน เชื่อได้เลยคนที่ป่วยเป็นภูมิแพ้แต่เดิมอ่ะพอเข้ามิถุนากรกฎาฝนตกมาเนี่ยคุณมีอาการเลยไม่ค่อยสบายหรอกนะ
อืม
เพราะฉะนั้น มันเป็นโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้ง ที่รักษายากเป็นโรคประจำท้องประจำถิ่นประจำตัว
เป็นโรครำคาญอะนะอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
โรคช่องท้องลำไส้ภูมิแพ้ปกติโรคใหญ่ๆน่ากลัวไม่มีอย่าไปกังวล
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง